ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ หลังจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดตัวขายสลากดิจิตอล 80 บาทผ่านแอปเป๋าตังครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะ วันนี้ชบาจะชวนเพื่อนๆ มาลองซื้อสลากออนไลน์กันดีกว่าค่ะ ขั้นแรกนะคะ เพื่อนๆต้องโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมากันก่อน หน้าตาแบบนี้เลย จากนั้นต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย แล้วเข้ามาในหน้าแอปนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้า G Wallet เพื่อตรวจสอบเงินของเราก่อนนะคะ ว่ามีเงินเพียงพอที่จะใช้ซื้อสลากตามจำนวนที่เราต้องการไหมถ้าไม่พอให้เพื่อนๆเติมเงินเข้าไปใน G Wallet กันก่อนนะคะ จากนั้นให้เรากลับมาในหน้าแรก คลิกไปที่ช่องซื้อสลากดิจิตอล 80 บาท แอปจะเข้าไปในหน้าถัดไป ให้คลิกอีกทีที่ซื้อสลากดิจิตอลด้านบนซ้ายมืออีกทีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกได้ว่าเราจะซื้อโดยการค้นหาเลขเด็ดจากช่องเลขเด็ด หรือว่าจากร้านค้า ถ้าเรามีเลขเด็ดเลขดังในใจแล้ว เพื่อนๆกดเลขได้ตามสะดวกสบายเลยค่ะ กดได้ทั้ง 6 หลัก หรือจะกดแค่เลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวก็ได้นะคะ น้องชบาจะลองกดค้นหาเลขนะคะ จากเลขเด็ด โดยน้องชบาจะกดเลข 6 หลักก่อนละกัน สมมุติว่าเป็นเลข 9 8 7 6 5 4 ซึ่งหากไม่พบเจอหมายเลขที่เราต้องการ แอปจะปรากฏหมายเลขอื่นให้เราเลือกนะคะ หากเราต้องการค้นหาใหม่ ให้เรากดตรงช่องล้างค่าค่ะ ทีนี้เอาใหม่นะคะชบาจะมาลองเลือกสลากจากเลขท้าย 2 ตัวละกัน สมมุติว่าเป็นเลข 42 แอปจะแสดงตัวเลขหรือสลากที่มีอยู่ที่ลงท้ายตามหมายเลขที่เราต้องการนะคะ เพื่อนๆลองเลือกที่ถูกใจกันว่าจะเอาใบไหน จากนั้นให้กดเลือกค่ะ พอเราเลือกแล้วด้านล่างของแอปจะปรากฏหน้าต่าง แจ้งเวลาการชำระเงิน ว่าต้องชำระเงินภายใน 15 นาที จากนั้นให้เราคลิกไปที่ช่องตรวจสอบสลาก เพื่อนๆตรวจสอบก่อนชำระเงินนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆอาจจะเพิ่มจำนวนสลากที่ต้องการซื้อได้อีกนะคะ หรือถ้าพอแล้วก็กดไปที่ชำระเงินด้านล่าง ซึ่งแอปจะเข้ามาแจ้งยอดเงิน หากเรามีเงินใน wallet ของเราเพียงพอ เราสามารถกดยืนยันชำระเงินได้เลย แต่หากไม่พอ เราต้องกดเข้าไปในเติมเงิน แล้วโอนเงินเข้าไปใน G Wallet ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการค้นหาเลขเด็ดจากร้านค้ากันบ้าง กลับไปที่หน้าแรกนะคะ จะขึ้นชื่อร้านค้ามากมายเลย ในที่นี้มีต้องหมื่นร้านค้าให้เพื่อนๆเลือก หรือหากเรามีร้านค้าที่เรารู้จัก เราก็สามารถพิมพ์ชื่อร้านค้าในช่องค้นหาร้านค้าด้านบนได้เลยนะคะ แอปจะโชว์หมายเลขที่ร้านค้านั้นมีอยู่ หากเพื่อนๆสนใจหมายเลขไหนก็สามารถกดเลือกได้ หรือจะกดเอาออกหากไม่ต้องการ จากนั้นก็กดชำระเงินให้เรียบร้อย ทั้งหมดนี้แอปให้เวลาเราแค่ 15 นาทีนะคะ ในการเลือกสลาก หากเราเลือกมาแล้ว 15 นาทีแล้ว เรายังไม่ชำระเงิน แอปจะตัดสลากที่เราเลือกไว้กลับเข้าไปในแอปใหม่นะคะ เมื่อเราซื้อแล้วนะคะ หมายเลขที่เราเลือกจะมาโชว์ในเมนูสลากของฉัน ด้านล่างให้เรากดเข้าไปดูนะคะ ทีนี้หากเพื่อนๆถูกรางวัลเราจะทำยังไง เพื่อนๆต้องเข้าไปในเมนูอื่นๆ ด้านล่างขวามือนะคะ จากนั้นเข้าไปตั้งค่า ผูกบัญชีรับเงินรางวัล ซึ่งจะรับเงินรางวัลผ่านทางธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่สามารถรับเงินรางวัลผ่านทางธนาคารอื่นได้หากเพื่อนๆมีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กอยู่แล้ว สามารถกดเข้าไปเพื่อให้ลิงก์กับแอปได้เลย แต่หากไม่มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กเราสามารถใส่หมายเลขบัญชีของธนาคารกรุงไทยได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งในการรับเงินรางวัลคือ เพื่อนๆสามารถรับเงินรางวัลโดยตรงที่สำนักงานสลากได้เลย โดยการโชว์สลากที่เราครอบครองผ่านแอปที่สำนักงานกองสลากนะคะ เพื่อยืนยันสิทธิ์ นอกจากนี้แล้วในเมนูอื่นๆนั้น เรายังสามารถตรวจสอบประวัติการซื้อสลากของเรา แล้วก็ประวัติการขึ้นเงินรางวัลของเราที่ผ่านมาได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมช่วงเวลาการจำหน่ายของทางแอปนะคะเพื่อนๆ แอปจะเปิดให้เราซื้อสลากได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มของทุกวัน ยกเว้นวันที่มีการประกาศรางวัล เราสามารถซื้อได้ 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 เท่านั้นนะคะ ง่ายๆแค่นี้สะดวกแบบไหนชอบเลขอะไร เลือกตามใจได้เลยนะคะ ชบาขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ